นั่งครับ นั่งได้ อ่ะสวัสดีครับนักเรียนวันนี้ครูก็จะมาสอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์กัน ในเรื่องของภัยธรรมชาติ หรือว่าภาษาอังกฤษคือ natural disaster ออกเสียงพร้อมกันครับ natural disaster แปลว่าภัยธรรมชาตินะครับ อ่ะก่อนที่จะเริ่มเรียนเนาะครูอยากจะถามพวกเราว่าภัยธรรมชาติคืออะไรครับ มีใครพอจะ พูดให้ครูฟังได้ไหมว่ามันหมายความว่ายังไง หรือว่ามันคืออะไร ภัยธรรมชาติ
มัน
อันตรายที่เกิดจากธรรมชาติ
มันเกิด มันเกิดขึ้นมาจากธรรมชาติ
ก็ถูกนะครับถูกส่วนหนึ่งแต่ว่าภัยธรรมชาตินะครับ หมายถึงภัยที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ หรือว่าเกิดจากฝีมือของมนุษย์นั่นเอง ซึ่งมีผลกระทบต่อความเป็นอยู่ของมนุษย์ ทั้งเกิดจากธรรมชาติเองแล้วก็เกิดจากตัวมนุษย์เองเป็นคนสร้าง อ่ะครูจะมีคำถามครับ ให้นักเรียนยกตัวอย่างภัยธรรมชาติมาคนละหนึ่งภัยธรรมชาติ
น้ำท่วม
เอาตัวแทนก็ได้สักคนสองคน
น้ำท่วมครูครับ
ภัยธรรมชาติเหรอคะ
ครับผมภัยธรรมชาติ ที่มันส่งกระทบส่งผลกระทบต่อมนุษย์นะ
หนูหนูหนู
อ่ายกมือครับ
หนูลุก
ครับผม
เอ้ามันมีอะไรอีก
สึนามิ
อ่าตรงนี้ถูกครับผม มีใครอีกไหม
อะไรอ่ะ
อ่าเน็ตเน็ตยกลุกขึ้นเลยลุกขึ้นเลย น้ำท่วม อ่าถูกนะครับผม อ่า
แผ่นดินไหว
เอาแผ่นดินไหวก็ถูกนะครับ ก็เป็นภัยธรรมชาติ อ่าครูจะมาพูดถึงลักษณะของภัยธรรมชาติกัน ภัยธรรมชาตินะครับ แบ่งออกเป็นประเภทใหญ่ๆทั้งหมด แปด ประเภทนะครับ หนึ่งคือวาตภัย สองอุทกภัย สามคือความแห้งแล้ง สี่คือพายุฝนฟ้าคะนอง ก็ตัวข่าวเนี่ย ห้าคลื่นพายุซัดฝั่งครับ หกแผ่นดินไหว เจ็ดแผ่นดินถล่ม และแปดครับไฟป่า อ่าเรื่องน่ารู้ครับ นักเรียนทราบไหมครับว่าวาตภัยกับอุทกภัยเนี่ยแปลว่าอะไร
มันพายุ
ไม่ต้องหัวนี่คุยเอง เอาวาตภัยและอุทกภัย อย่าหัวสิ
หนูขำ
อ่ะเข้าใจไหมคำว่าวาตภัยกับอุทกภัย
มันคืออะไร
วาตภัยนะครับ มาจากคำว่าคล้ายๆกับคำว่าวายุนะครับ วายุแปลว่าอะไร
วายุ
พายุ
อ่าคล้ายๆแปลว่าลมหรือว่าสายลมนะครับ ดังนั้นวาตภัยก็คือภัยที่มาจากลม เช่นอะไร เช่น พายุเขตร้อนหรือว่าพายุทอร์นาโดต่างๆนะครับ และอุทกภัยล่ะ
ไฟเหรอคะ
อุทกภัยก็คือภัยจากน้ำนะครับ หรือว่าน้ำท่วมนั่นเอง อ่ะแล้วพอจะตอบพูดได้ไหมว่าวาตภัยกับอุทกภัยคืออะไรเอ่ย วาตะเกิดจาก
ลม
อ่า เกิดจากลม อุทกภัยเป็นภัยที่มา มาจาก
น้
อ่า ถูกครับ ที่เราเห็นอยู่บนจอเนี่ยคือภัยธรรมชาติแบบใดครับผม
ำไฟ
ดูนะครับ คือไฟป่านะครับ หรือว่าภาษาอังกฤษอ่านว่า wildfire wildfire
ไวไฟ
wild แปลว่า อ่า ป่า ป่านะหรือว่าสิ่งมีชีวิตหรือว่าอะไรต่างๆนะครับ ไฟแปลว่าไฟนะครับ fire อ่าไฟป่านะครับสาเหตุของการเกิดไฟป่าคือหนึ่งฟ้าผ่านะครับฟ้าป่าฟ้าผ่า ฟ้าผ่านะครับฟ้าผ่าลงในพื้นที่ป่านะครับที่เกิดความแห้งแล้งเนี่ยก็ทำให้เกิดไฟป่าได้นะครับสองคือแดดแล้วก็แสงแดดนะครับแล้วก็หินผลึกหินกระทบกันนึกว่าเคยเห็นพวกหนังพวกอะไรไหมพวกการ์ตูนที่มันจะเอาหินมากระเทาะนะอ่ะคล้ายๆมันทำให้เกิดความร้อนแล้วก็ทำให้เกิดไฟไหม้กิ่งไม้เสียดสีกันหรือว่าในป่าที่แห้งจัดๆนึกถึงอะไรนึกถึงภาคเหนือของเราสังเกตไหมว่าทุกๆปีเนี่ยจะได้ยินข่าวมาตลอดเลยว่าภาคเหนือเนี่ยเกิดไฟป่าที่เขาที่อะไรเงี้ยที่ป่า สามคือฝีมือมนุษย์เช่นอะไรบ้าง เช่นอ่าก้นบุหรี่บ้างหรือว่าไปแคมปิ้งแล้วไม่ดับไฟ อ่าประมาณนี้ ถามว่าวิธีป้องกันคือยังไงนะครับก็หนึ่งคือปลูกพืชนะครับเช่นต้นกล้วยทำไมต้องเป็นต้นกล้วยพอจะพอจะตอบ
มันมีนะ
อ่าถูกมันไม่ยากแล้วก็มันเพราะอะไรเพราะมันมีน้ำมันทำให้เลยไม่ยากนะครับ สองคือการทำให้ป่ามีความชุ่มชื้นจากน้ำเช่นการอ่าอาจจะเป็นทำฝายกั้นน้ำหรือว่าทำร่องน้ำเพิ่มนะครับเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดนี่คือสำคัญมากๆนะครับ ในคนในชุมชนก็ต้องช่วยกันนะครับ อ่าที่พวกเราเห็นนี่คิดว่าเป็นภัยธรรมชาติชนิดใดครับ
ลม
เป็นอะไร ดินถล่มนะครับหรือว่าภาษาอังกฤษอ่านว่า landslide นะครับ land แปลว่าดินนะครับเป็นพื้นที่สไลด์ก็คือการถล่มหรือว่าการไหลนะครับ
ไฟค่ะ
อ่าสาเหตุของการเกิดดินถล่มก็คือหนึ่งฝนตกหนักนะครับฝนตกหนัก ดินอุ้มน้ำนะครับแล้วก็แรงโน้มถ่วงของโลกแล้วก็ลักษณะของพื้นที่สังเกตไหมว่าพื้นที่ที่ตั้งอยู่เนี่ยลักษณะเป็นยังไงเอ่ย อ่ามันมีความสูงใช่ไหมแล้วก็ มันก็ไหลลงมาเพราะว่าหนึ่งคือฝนตกหนักดินอุ้มน้ำเนี่ยมันอุ้มไม่ไหวอยู่แล้ว แล้วก็มันก็สไลด์ลงมาถลาย นั่นแหละสไลด์ถลายลงมาถ้าลาดมาที่บ้านคนก็คือเรียบร้อยนะครับ เต็มคาราเบลเลย เอาวิธีรับมือวิธีรับมือก็คือหนึ่งฝนตกนะครับควรอยู่ให้ห่างจากบริเวณที่ลาดเขา เนื่องจากเป็นพื้นที่เสี่ยงสองคือปลูกพืชนะครับเช่นต้นไม้หรือว่าหญ้าแพรกทำไมต้องปลูกต้นไม้หรือว่าหญ้าแพรกนักเรียนพอจะทราบไหมครับ
อืมรากมันดูดซึมน้ำ
อ่าถูกต้องนะครับเพราะว่ารากนะครับรากของหญ้าแพรกหรือว่าต้นไม้เนี่ยมีส่วนช่วยในการยึดเกาะพื้นดินนะครับทำให้เกิดการ ถลายเนี่ยของดินเนี่ยยากขึ้นนะครับ อันนี้คือภัยชนิดใดครับผมตอบครูได้ไหม
ลม ลมไม่แรง
พายุเหรอ
คำตอบก็คือแผ่นดินไหวนะครับหรือว่าภาษาอังกฤษอ่านว่า earthquake นะครับ quake แปลว่าการไหวนะครับ earth แปลว่าอะไร
เออ
earth แปลว่าโลกนะครับ quake คือการไหวก็คือแผ่นดินไหวนั่นเอง สังเกตนี่คือประเทศอะไรคุณจะใบ้ให้นะครับ อ่าถูกครับ เก่ง
รู้ได้ไงอ่ะ
เก่งจัง เก่งมากเก่งมาก แผ่นดินไหวนะครับ เกิดจากการเคลื่อนตัวของแผ่นเปลือกโลกนะครับ ซึ่งมันมีรายรายละเอียดอีกยิบย่อยซึ่งครูจะผ่านไปเนาะเอาเป็นว่าเรารู้ทั่วกันก็คือ การเคลื่อนไหวของแผ่นเปลือกโลกนะครับ มีการในสมัยก่อนเนี่ยโลกของเรามีอุกกาบาตชนโลกใช่ไหมมันก็ทำให้เกิดโลกนะเกิดเป็นแผ่นเปลือกโลกต่างๆนั่นแหละก็ ทำให้เกิดแผ่นดินไหว วิธีเตรียมตัวรับมือนะครับหนึ่งกรณีที่เราอยู่ในบ้านนะครับ เราควรหมอบอยู่ ในสถานที่ที่แข็งแรงเช่นใต้โต๊ะนะครับ ควรอยู่ เอาจริงๆจริงๆเพราะว่าถ้าในกรณีที่เราวิ่งออกมาไม่ทันเนี่ย พวกเพดานพวกฝ้าพวกอาจจะเป็นปูนที่มันไม่ได้แข็งแรงเนี่ยมันจะหล่นมันทับคอเราได้นะครับ ควรอยู่ควรหลีกเลี่ยงนะครับ การอยู่ใกล้ประตูหน้าต่างหรือว่าระเบียง เพราะอะไรครับ เพราะว่าหนึ่งเลยถ้ามันเป็นกระจกเนี่ยมันอาจจะแตกแล้วก็บาดเราได้นะครับ กรณีที่อยู่นอกบ้านหรือสถานที่โล่งแจ้งนะครับ ให้อยู่ให้ห่างจากเสาไฟฟ้า หรือว่ากระจกหรือสิ่งห้อยแขวนต่างๆรวมถึงป้ายบอกทางด้วย เพราะว่าอะไรหนึ่งคือถ้าอยู่ใกล้เสาไฟฟ้าเนี่ยอ่ะมันมีโอกาสทับเราได้สองคืออะไรไฟไฟมันจะช็อตเราได้นะครับ แล้วก็ป้ายบอกทางแน่นอน มันจะทับหัวเราได้นะครับระวัง อ่ะกรณีที่อยู่ในตึกสูง ควรรีบออกจากบ้านออกจากตึกนะครับ โดยเร็วนะครับ โดยให้ห่างจากสิ่งที่สามารถล้มทับเราได้ ก็ต้องรู้จักสังเกตแหละเนาะ กรณีที่อยู่ในการขับรถหรือว่าควรหยุดรถนะครับ ให้เรียบร้อยนะครับ จนกว่าการสั่นสะเทือนจะหยุด ห้ามออกจากรถนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่า ในรถเนี่ยมันน่าจะแข็งแรงกว่าหัวเราอยู่แล้วเนาะรถเราน่าจะแข็งแรงกว่าหัว กรณีที่อยู่ใกล้พื้นที่ทะเลหรือว่าชายหาดครับ ควรอยู่ให้ฝั่งมากที่ที่สุด เพราะอะไรรู้ไหม
น้ำมันจะไหลมาท่วม
อ่า ใกล้เคียงใกล้เคียง
น้ำอาจไหลเข้ามา
ส่วนใหญ่นะครับ การเกิดแผ่นดินไหวเนี่ยมักจะเกิดอยู่ในที่เขาเรียกว่าวงแหวนแห่งไฟ นะครับ ซึ่งก็อยู่แถวๆญี่ปุ่น ดังนั้นเมื่อเกิดแผ่นดินไหวเนี่ยสิ่งที่ตามมาตลอดนั่นก็คือ สึนามิครับ สึนามินะครับมักเกิดจากแผ่นดินไหวนะครับ การเคลื่อนตัวของแผ่นเปลือกโลกแล้วก็ก่อให้เกิดแผ่นดินไหวใต้พื้นท้องทะเลนะครับ เกิดการระเบิดอย่างรุนแรงของใต้ อาการระเบิดอย่างรุนแรงของภูเขาไฟใต้ทะเลเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของการเกิดสึนามิด้วยครับไม่ใช่แค่เกิดจาก แผ่นดินไหวอย่างเดียว ก็ควรจำนะครับคลื่นสึนามินะครับ สึนามิจะไม่เกิดเพียงเพราะระลอกเดียวนะครับ มักจะเกิดในหลายระลอกนะครับ หมายถึงไม่ได้มาแค่ลูกเดียว มันจะมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่ามันจะซาไปครับ สังเกตยังไง สังเกตคือเมื่อน้ำลดลงนะครับ หรือว่าเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วเนี่ยให้ระวังละ ให้คาดการณ์ไว้เลยว่า มีโอกาสที่จะเกิดสึนามิอย่างแน่นอน สึนามินะครับมักเกิดหลังแผ่นดินไหวขนาดใหญ่เสมอนะ ควรอยู่ให้ห่างจากชายฝั่งนะครับ ขึ้นเขาเนี่ยดีที่สุด อ่าเมื่อเกิดสึนามิ ที่ครูเปิดหนังให้ดูจำได้ไหม จำได้ใช่ไหมชอบไหม ไม่ชอบแต่ก็อยากดู ตรวจสอบตรวจสอบนะครับว่าพื้นที่ของเราเป็นพื้นที่เสี่ยงหรือไม่พยายามอยู่ในตึกนะครับไม่ควรอยู่ต่ำอ่าอยู่บนพื้นเนี่ยแหละเนาะ หรือว่าเลือกที่จะขึ้นต้นไม้ก็ได้แต่ว่าต้องดูนิดนึงถ้าหมดหนทางจริงต้องก็ต้องขึ้นต้นไม้เนาะก็ต้องเลือกนิดนึง แล้วไปขึ้นต้นกล้วยเนี่ยก็ <laughs> ก็ไม่ไหวนะ ต้นมะพร้าวต้นมะพร้าวเนี่ย ก็ไปอยู่บ้านก็หัดปีนดูนะครับ เราไปเที่ยวทะเลแล้วเจอสึนามิอ่า นี่คือภัยธรรมชาติชนิดใดครับผม
น้ำท่วม
อ่าน่าจะรู้กันเนาะน้ำท่วม หรือว่าภาษาอังกฤษ flood นะครับแปลว่าน้ำท่วม สาเหตุของน้ำท่วมเนาะมักจะเกิดจากการฝนตกหนักนะครับ ระบายน้ำได้ไม่เต็มที่หรือว่าสภาพพื้นที่เนี่ย เป็นลุ่มแม่น้ำ นักเรียนทราบไหมครับว่าทำไมจังหวัดอุบลถึงน้ำท่วมบ่อย
ฝนตก
อยู่ใกล้แม่น้ำโขง
ๆอ่าถูกครับแล้วก็พื้นที่มีความเสี่ยงเนาะที่จริงวารินเนี่ย พื้นที่ส่วนใหญ่เนี่ยไม่ใช่พื้นที่สำหรับอยู่นะครับส่วนใหญ่จะเป็นอ่าเขาเรียกว่า แก้มลิงเออเมื่อเกิดน้ำท่วมสูงเนี่ยน้ำก็จะไหลตรงนั้นทำให้ไม่ท่วมแต่ปัจจุบันเศรษฐกิจมันเติบโตขึ้นเนาะคนก็ย้ายเข้ามาอยู่เรื่อยๆวารินก็เป็นพื้นที่เศรษฐกิจที่ใหญ่มากๆนะครับในจังหวัดอุบลก็เลยทำให้คนเข้าไปอยู่กันนั่นแหละครับน้ำก็เลยท่วม
วาริ
วารินอำเภอวาริน
วาริน
วิธีรับมือนะครับก็คือฟังสภาพอากาศติดตามข่าวให้ดีเนาะช่วงหน้าฝนหน้าฝนเนี่ยตรวจสอบอจากการจากโทรศัพท์ด้วยโทรศัพท์น่าจะมีบอกเนาะ ใช่ไหมว่าวันไหนฝนตกฝนตก แล้วก็โทรได้นะครับ
โทรปะ
อยากโทรก็โทรเลยครับแต่อย่าบอกนะมาจากโรงเรียนบ้านนาเมืองเพราะว่าไม่ไปบอก อ่ะ เมื่อเกิดเหตุภัยธรรมชาตินะครับสิ่งที่พวกเราควรจำมากที่สุดคืออย่างแรกคือต้องมีสติเนาะไม่ต้องตกใจ พยายามเผชิญหน้าพร้อมที่จะเผชิญหน้าตลอดคิดคิดอยู่ตลอดเนาะ เมื่อเกิดน้ำท่วมเนี่ยสิ่งที่ควรทำอันดับแรกเนี่ยคือบอกพ่อนะครับ บอกพ่อบอกแม่เพราะว่าให้ผู้ใหญ่ทำรู้จักคัดเอาไหมครับ นั่นแหละ ให้พวกเราเนี่ยปิดปิดโดยทันทีถ้าไม่มีผู้ปกครอง ลองถามพ่อแม่ก็ได้เนาะว่าคัดเอาอยู่ตรงไหนในบ้าน ก็จะช่วยถามว่าทำไมต้องปิดคัดเอา คัดเอานะครับคือ เป็นที่เรียกว่าเป็นจุดปลอดภัยที่สุดของไฟฟ้าในบ้านนะครับเมื่อปิดปุ๊บเนี่ยไฟจะตัดทันทีเลย ถามว่าถ้าน้ำท่วมมาเนี่ย ถ้าไม่ปิดคัดเอาเนี่ยถามว่าเราเสี่ยงไหม
เสีย
เสี่ยงจะโดนอะไร
ไฟช็อต
อ่าใช่ครับเราก็ต้องปิดเนาะ ปิดแก๊สหุงต้มนะครับให้เรียบร้อยเพราะว่ามีโอกาสที่มันจะระเบิดได้เช่นกันครับถึงจะดูมันแข็งแรงเนี่ยแต่มันก็มีสิทธิ์ระเบิดเนาะ อยู่ในอาคารที่แข็งแรงนะครับพื้นที่สูง กว่าระดับน้ำมาก่อนก็คิดเผื่อๆไว้ด้วยนะครับ ทำให้ร่างกายอบอุ่นอยู่เสมอเพราะว่าเราอยู่ใกล้น้ำเนี่ยอากาศมันค่อนข้างต่ำนะครับทำให้เราหนาว ไม่ควรขับขี่พาหนะนะครับออกไป แล้วก็ไม่ควรเล่นน้ำหรือว่ายน้ำนะครับ เพราะว่ามันไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่
มีปิง
เผลอๆอาจจะมีขี้ลอยมาเลย เพราะว่าครูเคยได้ยินนะครับว่าน้ำท่วมเนี่ยบ้านเราเนี่ยเขาไม่ค่อยขี้ในห้องน้ำนะเขาขี้เป็นถุงแล้วเขาก็ลอยมาเลยนะครับ
เยีย
ไม่ใช่เรื่องเล่านะ ไม่รู้ว่าจริงไหม แต่ก็ไม่ควรเล่นเนาะน้ำระวังสัตว์มีพิษนะครับ พวกงูพวกตะขาบ งูเงี้ยวเขี้ยวขอแล้วอาจจะมีครูโฟกติดมาด้วย
อ้าว
อ่านักเรียนทราบไหมครับว่าภัยธรรมชาติใดนะครับที่มักเกิดในประเทศไทย
น้ำท่วม
อ่าให้เวลาคิด
ไฟ
มักเกิดในประเทศไทย
มักเกิดในประเทศไทยอยู่บ่อยๆ
แผ่นดินไหว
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 ไฟไหม้ป่า
ไฟไหม้
ส่วนใหญ่ก็จะตอบแผ่นดินไหวกับน้ำท่วมเนาะ
ไฟไหม้
ไฟไหม้ป่า
คำตอบก็คือน้ำท่วมนะครับ เพราะว่า
ดินแรงอะไรหรือเปล่า
มันตามฤดู อันนั้นเป็นเฉพาะพื้นที่ครับ
เป็นบ่อยสุดแล้ว
อ่าจำน้ำท่วมปีหกสองไหมได้ไหมครับ ล่าสุดเอง
ปีห้าสี่ด้วย
ไม่ได้ จำไม่ได้
ไม่ได้
เขาว่านะฮะนะครับ เกิดพื้นที่เนี่ยทั้งหมดเนี่ยสามสิบสองจังหวัดเลยนะ ในพื้นที่ แล้วก็ได้รับผลกระทบนี่สี่แสนหนึ่งหมื่นแปด แปดพันห้าร้อยสี่สิบเก้าครัวเรือน ไม่ใช่คนนะ เป็นครัวเรือนนะ ในครอบครัวหนึ่งเนี่ยอาจจะมี สามสี่ คน เสียชีวิตไปแล้ว สามสิบสี่ คนนะครับ หนึ่งในนั้นก็อาจจะมี ไม่มีหรอกไม่เล่นหรอก
ไม่มีกูไม่มีกู
ไม่เล่นไม่เล่นครูโฟกนะครับ เหลือพื้นที่สี่จังหวัดได้แก่นะครับ พื้นที่ท่วมทั้งหมดคืออุบล ยโส ศรีสะเกษนะครับ อพยพได้ทั้งหมด สองหมื่น คน
อ๋อ เข้าใจละ
นี่ครับ นี่คือภาพของอ่าเขินเลย นี่คือพื้นที่นะครับ นี่นี่คือที่ไหนรู้ไหม
กรุงเทพเหรอ
อุบล
อ้าว
พูดถึงอุบล
ลูกสีเมืองเหรอของกู
ห้างเซ็นทรัลนะ
กูก็ไม่รู้เหมือนกันนะ น่าจะเป็นเซ็นทรัลใช่ไหมครับครูโบ นี่น่าจะเป็นเซ็นทรัลบอก
ไม่ไงเครื่องบินนะตรงมหาลัยราชธานี
เออ
เออนี่น้ำท่วมอุบล
รู้แล้วว่าอยู่
เขาว่ากันว่านะครับท่วมหนักที่สุดในรอบ
โอ้นั่นไง
สี่สิบ ปี ยังมีหนักกว่านี้อีกเหรอ
ห้าสี่ด้วยมีปีห้าสี่
ถ้าเสียไม่ได้ท่วมอุบล
ปีนี้ท่วมไหม
ถ้าใช่แต่ท่วมหนักจริง
ท่วม
ท่วมหนักในรอบสี่สิบปี
ห้าสี่มันอายุหนึ่ง
สี่สิบ ปีของอุบลนะ นักนักเรียนสงสัยไหมว่า สี่สิบ ปีก่อนมันหนักขนาดไหน
หนักขนาดไหน
แต่พ่อของครูนะครับ เล่าให้ฟังนะครับว่ามันหนักมากจริงๆว่าถึงขั้นต้องพายเรือเลย นี่คือภาพสภาพเมื่อพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ครับ เมื่อ สี่สิบ ปีก่อน เกิดยัง
ยังไม่เกิด
ยัง
ครูก็ยังไม่เกิดเหมือนกัน
อุ้ยยังไม่
รู้ไหมที่นี่คือที่ไหน
ที่ไหน
กรุงเทพหรือเปล่า
อุบลนี่แหละ
เอ๊ะ
ก็บอกว่าน้ำท่วมอุบลเนี่ย นี่คืออุบลนะครับ เมื่อสมัยก่อน
โอ้โห
ครูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าที่ไหนเขาไม่เคยบอก
มออุบลหรือเปล่า
แล้วแม่จะเกิดไหม
แถววัดหรือเปล่า
รู้ไหมที่นี่คือที่ไหน
ทยาลัย
อุบล
อุบลนี่แหละมันคืออุบล
ยังไงมันเขียนว่าอุบล
มหาลัยสรรพสิทธิ์อุบลสงฆ์
มหาลัย แล้วคิดเอา โรงพยาบาลสรรพสินอะน้ำท่วมขนาดเนี้ยมันจะสูงขนาดไหน
สรรพสิทธิ์อยู่ตรงไหนวะ
เอ้า
เอาไม่รู้จักเหรอ รู้จักสถานีตำรวจอุบลไหม
โรงพยาบาลใหญ่ไง
อ๋อ ไหนวะ
อ๋อ
ใกล้ๆกัน
เคยขี่ผ่าน
นั่นแหละน้ำมันท่วมถึงก็ต้องใช้เรือ
เออไปขี่ม้า
คิดแล้วว่ามันหนักแค่ไหน
อ๋อ ตรงไหนวะ
เออ มันเป็นการเปรียบเทียบนะสมัยก่อนกับสมัยนี้
เดี๋ยวจะเดี๋ยวสนิทนะ
ครูคะ
มันมีอีกเหตุผลหนึ่งที่
ครูคะ ไปพาไปเซ็นทรัลหน่อย
ยังไงฮะ
แต่มันมีอีกเหตุผลหนึ่งที่อุบลน้ำท่วมนะเพราะว่าต่างจังหวัดเขาปล่อยน้ำลงมา
อ่า
เพื่อให้น้ำไหลลงแม่น้ำโขง
เขาถึงมีคำเรียกที่ว่าเป็นคอขวดนะครับ เข้าใจคำว่าคอขวดไหม
บอก
มันมันลงมาอยู่จุดเดียวนี่ขวดน้ำไหนขวดน้ำเอาขวดน้ำมาเนี่ย เนี่ยมันไหลมาลงอยู่จุดเดียวก็คืออุบลไงมันก็เลยท่วมหนัก
อยาก
คำเปรียบเปรย
ไป
อ่านักเรียนคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับเกี่ยวกับภัยธรรมชาติ
เดือดร้อน
เนาะมันมีผลต่อพวกเราเนาะ
เดือดร้อน ใครเขา เดือดร้อนทางเศรษฐกิจไง
ใช่เศรษฐกิจก็อยู่นี่ไงเป็นไง
อืม
ตบมือเพื่อนหน่อยตบมือ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อ่า มีไหมมีไหมคิดเห็นอย่างไรไม่มีผิดไม่มีถูกนะอยากฟังความคิดเห็นของพวกเราคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง มันเป็นยังไง
อยู่กินยาก
ใช่ สัญจรเป็นไง
ไม่ได้
ไม่ได้ลำบาก
ต้องใช้เรือ
ต้องใช้เรือ
สำหรับน้ำท่วมนะครู
ไม่ไม่ป่า
ก็ก็ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ที่ผลกระทบกับเราก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นน้ำท่วมไม่แหละ
ถ้าไฟไหม้อะเราจะทำยังไง
ก็เอาน้ำ
ก็หนี
อาณา
ดับเพลิง
แต่เราก็หนี
เราคงดับไม่ไหวหรอกถ้ามันใหญ่จริงๆเนาะถ้าถ้าในแบบ
เราก็ต้องรีบดับตั้งแต่มันเล็ก
เหยียบเหยียบเหยียบ
จุดหลังบ้านก็ต้องเรียก
มันเป็นหนูหนูแลนหนีเลย
เรียนกันนะ
เรียกดับเพลิง
เราต้องดูด้วยว่าเราสามารถดับได้ไหมถ้าไม่สามารถดับได้ก็รีบติดต่อ
พัดไปไหนมา
ถ้าไม่ได้ก็
สถานีดับเพลิง
ติดต่อผู้ใหญ่บ้านเขาจะได้ติดต่อ
อู้ ได้ปลาตู้หา
มันจะไฟไหม้ป่าหรอ
เอออันนี้มันเป็นไฟไหม้ปลา
เอาโอเคเดี๋ยวคุณจะมีชิ้นงานให้พวกเราทำไม่ยากไม่ยาก
อ่า เอาไฟไหม้ป่าดับเพลิงไปดับเลย
ไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายนะ
ไม่ยากไม่ยาก
ภาษาอะไรเนี่ยไอ้ยวิชาอะไร
ไม่ยากแล้วก็ไม่ง่าย
จะขับเลยขับด้วย
อย่าบอกนะว่าเหมือนของมหา
โอ้โอ้โอ้ รู้ตัวอันไหน
จะเห็น
ไม่คนอินเดียว่ะ คนอินเดีย
เอาซ้อมไปตรงโดนมุดที่แต่นาที
แค่นั้นหนึ่งชั่วโมง ตอนนี้ไงว่าสิบแปดนาที
ไม่มีกิจกรรมแอคทีฟเลยไม่เลยซ้อม
อันนี้มันยังอยู่
มูเฮ
หนูเห็นยังอยู่
อ๋อ
ถ้าครูให้หนูทำอันนี้หนูไม่ทำของครู
แน่แน่แน่
ง่ายเนาะ
มีไม่มี
ง่าย
ง่าย
ไม่ใช่
ง่ายๆนะครับง่ายๆ
งานเล็กๆ
ไม่ยากไม่ยากแน่นะวี คุณไม่ได้แต่งตัวที่แต่ขัดคือ
อ่ะอย่าเพิ่งเดี๋ยวอ่านคำสั่งพร้อมกันได้ไหมครับ ได้ครับอ่านให้ผู้ฟังอ่านพร้อมกันดังๆ
ในเช้าตรู่วัน
คำสั่งคำสั่ง
อ๋อ
คำสั่ง
ให้นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้อย่างน้อยห้าบรรทัดสิบคะแนน
ครูอ่าน เข้าใจใช่ไหม อ่าอ่านเหตุการณ์สมมุติพร้อมกันได้ไหมครับ
ในเช้าตรู่วันหนึ่ง ในขณะที่นักเรียนกำลังนอนหลับ นักเรียนได้รู้สึกถึงอะไรเย็นๆที่บริเวณสะโพก เมื่อนักเรียนลืมตาขึ้นมากลับพบว่ามีน้ำกำลังไหลเข้ามาในห้องนอนของนักเรียน สูงในระดับหน้าแข้ง สิ่งที่นักเรียนควรทำหลังจากทราบว่าน้ำกำลังท่วมคือ จง
จุดจุด
เขียนข้อควรปฏิบัติที่ถูกต้องลงในด้านล่างอย่างน้อยห้าบรรทัด
เข้าใจไหม ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็ถามครูได้นะครับ
หนึ่งสองสามสี่
ไม่ครับเขียนบรรยายเลยจะเขียนข้อย่อยก็ได้ แต่ขอให้มันเต็มเต็มบรรทัด
น้ำมือตูเลยเอาภาพแบบมามานี้เลย
หาเต็มบรรทัด หาสาเหตุของน้ำท่วมนะคะ
อย่างน้อยที่สุดนะครับคือห้าบรรทัด
หาสาเหตุ
อุ้ยทำไม
ไม่ครับคือข้อปฏิบัตินะครับ
ทราบว่าว่าถ้าแบบถ้าน้ำท่วมเราจะทำอะไร
เมื่อเกิดน้ำท่วม อ่า
เล่นน้ำ
จะเล่นน้ำไหม
บอกลูกไปเล่น
ขึ้นขึ้นขึ้นหลังคา
หรือว่าจะปีนเสาไฟฟ้าเล่น
ไปตาย
ว้าวปากกากู
ที่ออกปากกาไม่แอบที่ออก ฉันจะ
บอกข้อ
จะขึ้นหลังคา
แต่บเนาะ
ฉันจะขึ้นหลังคาไปนั่งชมน้ำท่วม
ไม่เป็นไร
เขียนทำไมมันออก มันดูกูเขียน
อ๋อเป็นสวย
อะไรวะ ห้าบรรทัดอะใครจะคิดได้วะ
ก็สมมติ
แต่บ้านเราไม่เคยน้ำท่วม ไม่เคย
สมมติไงนะไม่เคยโดนน้ำท่วม
บ้านไม่เคยโดนน้ำท่วมเลย
เคย
จากทราบว่าน้ำกำลังจะท่วม
เคยโดน ฉันจะรีบเคย
เคยอ่ะ
บ้านไม่เคยโดน
ใครมีปากกาบ้างอ่ะ
มีลิขิตหน่อยได้ไหม
พายเรือ ว่ายน้
มีลิขิตไหม
อุ้ยปิดอะไรไง เอ๊ะให้ปิดอะไร
มีลิขิตไหม
คัดเอา เออคัดเอา
ถ้าไม่มั่นใจก็เขียนดินสอลงไปก่อนก็ได้นะมาเขียนภาษาครับ
บอกไหมดู
เผื่อเขียนไปครึ่งทางในคิดคำออกเนาะ
บอกพ่อบอกแม่ทำ
เอา ออกอยู่ ถ้าเอาอะไรกะลัน
เอาเดี๋ยวแป๊บนึงนะก็อยู่ว่า ไม่กล้าบอก เดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อ เอาอะไรอ่ะ
ต่อเต่ากันลันนะครับ เอา
แต่ว่ามันอ๋อ
ได้แต่ว่ายังเจอเลย มันจะเก็บแท็กซี่
พูดถึงที่แต่
แต่ว่า
สองร้อย
ไม่เอาหรอกไม่เอา
จำได้อยู่ ยังสั่ง เอาอะไรเออหาได้ เอาอยู่แล้วหาได้
ที่เขียนใส่
เนี่ย
นี่ นี่
เอา
ขอไข่หรือต่อเต่า
ก็
เอา
เพลงของเลย
คอควายหรือว่าต่อเต่า คอควายไม่อากาศต่อเต่า
ขอที่ไหน
ใจ
ไม่
นั่นแหละครับ
ไอ้สัตว์เขียนผิด
เนี่ย
อันนั้นไม่พอ
แค่แค่แค่หน่อย
แค่หนักอ่ะขอรับใจเลย
แค่ แค่
ดูเลยเราคิดเอาเอง
เอา ครูกำลัง
เอาอยู่แหม
ครูยังถือคัทเอาท์อยู่เลย
เอา
เพลงทำงาน
คุณต้องสอนไม่แก้ลืมละ
คอควายไม่อากาศต่อเต่าสระเอออ่างอาต่อเต่า
คัดเอาต่อเต่ากันแล้ว
ขอขวดดู คอควาย ต่อเต่า ท่านอยู่ อาออ่างอา
เสียงอะไร
อะไรนะ คัทเอาท์ตัวอะไรบ้าง คอควายไม่อากาศต่อเต่า สระเอออาออ่างสระอาต่อเต่ากะลัน อะไรนะ คอควายไม่อากาศต่อเต่าสระเอออ่างสระอาต่อเต่า
สระเอออ่าง
ได้ที่
คัดเอาหนู
ได้ได้ที่ ต่อคอควายไม่หันอากาศต่อเต่า
ปิดคัดเอานะครับ
ไม่เป็นไรดูเป็นทาง ไม่มีไม่ถูกใช่ไหม ใช่ อุ้ย
เฮ้ย
เลอ
เพลง
ไม่ได้ทำงานได้แต่คิดถึงเพลง
เอ้ย
ทำไปด้วยทำไปด้วยอันนี้เปิดให้ฟัง
ดังกว่านี้ได้ไหมครู
มันจะคิดถึงอะไรไม่รู้
อะไรเนาะ
พูดตรง
ตั้งใจทำงาน
ตรงอะไร
เดี๋ยว
น่ารู้
กอไก่
เพลงไม่ชินชัดมากเลย
เอ้ยไม่ใช่
อะไร
แน่
จะได้มีกำลังใจนะครับ
อ๋อ
ฮะ
ใช่ ชอช้าง
ทำงานไปทำงาน
ไม่อันนั้นอ่ะ งูนะมันเป็นลิง
ทำไมคุณดูดีกว่า เรียกคุณทำไม
ครูไม่ได้
ช็อตมีตัวอะไรบ้างอ่ะ
อะไรนะ ช็อตไม่ตีหรือไม่อะไร
ตัวนี้ตัวนี้หรือตัวนี้
ไม่แต่ครูรู้ว่า
ช็อต
ถามครูดิ
อุ้ยคุณครูช็อตตัวไหน ไม้ตะคุหรือไม้ตี
เขาว่าอะไรนะ
คำว่า
ช็อต
ช็อต
ไม้ตะคุหรือไม้ตี
ไม่คุณเขียนให้ดูเลย
อุ้ย
ไม่มีหมึก
ไม่มีใครบอกมามาบริจาค
ไม่เขียนให้ดู
มันเขียนไม่ออกเขาเขียนไม่ออก
ได้
เฮ้ยขอใคร
ไม่เต็มที่
ครูคะช็อตเขียนไง
นั่นไง
โอ้ยกระโปรงเบิงเว้ย
โอ้โห
โตใหญ่ โมเมนต์โมเมนต์โมเมนต์ช็อตเดียว
ไม่ได้โฟกัสช็อตนะโฟกัสครู
จะได้มีกำลังใจเรียนนะครับยิ้มหวานๆของคุณโฟ
เดี๋ยวคะ
ไม่ใช่เหรอใช้สีเขียว
ทำอะไรอ่ะ
มันคือมนุษย์ดิน
เหรอ
เพิ่งได้สองบรรทัดเอง
ครูกำลัง
ได้สาม
ยังไม่จบ
ครูกำลังบอกว่าถ้ารู้แล้ว
เอาอีกเหรอ ไม่ได้เลย
ทำอะไรเขียนอะไรบ้าง
เป็นตัวละครหลัก เออ
สระเอคอคา
ฮะ
โอเคอะไรนะ
สระเอคอคา รอรอเรือสระอาสระอา
ความฝ่ายฝ่ายเป็นที่ระลึก
ไม่โทร
ไปโกไปติดกบ
เอามันจะได้เขียน
อ่าไม่มี
ก็สอนอะไร
พี่ฟางถ่ายด้วยนะ
เหมือนเรียกกัน
ถ่ายส่งมาให้หน่อยนะ เอออ๋อเพลงชื่ออะไร นางสาวเอ้ยไม่ใช่
สปอยเลอร์
กูจะเปลี่ยนชื่อแล้ว ของสปอยเลอร์
อ๋อ
ชื่ออะไรดี กูจะเปลี่ยนชื่อเหมือนกัน
ก็ต้องเปลี่ยนดีแล้ว
เพลงอะไรวะ
ไม่
เพลงโฆษณาดีกว่า
เหมือน คาราบาว
เออฟางเป็นน้องน้องฟางเป็นคาราบาว
คาราบาว
สองนาที
ถึงคาราบาวคืออะไรวะคาราบาวเขาบอก
พี่ฟางสิงคาราบาว
เอ้าใครสิง
พี่ฟางออกมาจากห้องน้ำเดี๋ยวนี้
เย็บบูมี่ เออไอโกมีคน
นักเรียนหัวหน้าบอกทำความเคารพครับ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
อ้าวทำทำไมอ่ะ
ขอบคุณค่ะคุณครู